ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ถ้าเรายืนตากแดดแล้วรู้สึกว่าอากาศ เรารับไม่ค่อยไหวช่วง9โมง10โมงเนี้ย เราก็เริ่มมาพรางแสงให้ผักเลยนะครับ ยิ่งผักออกใบเยอะๆแล้ว มันจะสู้แสงไม่ค่อยได้ มันจะเหี่ยว แต่ช่วงใบ 2-3 ใบแรกครับเขาจะสู้แสงได้ อันนี้ช่วง9โมง10โมงเราต้องรีบพราง เพราะใบเขาเยอะปุ๊บเขาจะ สู้แดดไม่ไหวเขาจะเฉา อาการใบล่างเขาก็จะไหม้ ส่วนมากเขาจะใช้ยา พวกแคลเซียมหรือ มาฉีดแต่อันนี้ผมจะไม่ฉีดจะไม่ใช้ยาฉีดเลยผมจะให้กินปุ๋ยโดยตรง เพราะว่าอยากให้มันปลอดสารมากที่สุด ก่อนเก็บเราก็จะให้น้ำอีก 3-7 วันเพื่อให้เขาคายปุ๋ยออกจนผักเขากรอบเหลือแต่น้ำ ถ้ารู้สึกว่าขมเราก็จะให้ แช่ในน้ำเกลือ เพื่อให้คายปุ๋ยออกให้หมดมันจะไม่ขม อันนี้ก็เหลืออีก 2 อาทิตย์ก็จะได้เก็บ ยังไม่โตมาก ช่วงนี้ฝนตกสาด ก็เลย เกิดเชื้อราบ้าง แต่ว่าปลอดภัยสูงกว่าเพราะเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้ใช้ยา ฝั่งนู้นจะเริ่มเหี่ยว ปลูกให้สูงจากพื้น หน่อยเพราะว่าอากาศจะได้โล่งมันจะโฟลว์ขึ้น ให้ได้ลมจากทุ่งนาครับระบายความร้อน แต่แดด ทุ่งกุลานี้จะร้อนมาก ประมาณ 38-39 องศา